สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีบันทึกการเดินทาง สวัสดีผู้สวัสดีน้อง สวัสดี เอฟ ซี ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต บันทึกการเดินทางวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คู่หวานนางงามหยอด มีเรื่องเล่าอีกแล้ว คือคือเราไปมาสองที่แล้วเนาะ ตั้งแต่ออกจากที่พักแล้วก็ไป ไปพระธาตุหริภุญชัย แล้วก็ แล้วก็มาสักการะวัดเกศยอด ปีละกา ปีมะเสง <laughs> แล้วก็เรียบร้อยภารกิจ ภารกิจ เอ่อ ภารกิจ ภารกิจสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเราก็ แล้วทีนี้ก็น้องอ่ะหิว เริ่มจะโมโหหิวแล้ว แล้วก็พี่โก้ก็โมเริ่มจะหิวแล้วก็คือทีนี้ก็เราก็ออกจากเชียงใหม่เนาะ ทีแรกเราผ่านเซ็นทรัลกะว่าจะเข้าไปนั่งอะไรกินเซ็นทรัลน่ะ แต่เราไม่ชอบบรรยากาศแบบแบบนั้นไง เราก็จะกะว่าจะหาร้านอาหารข้างทาง อาหารแบบธรรมดากินไง แล้วทีนี้ก็แบบแบบมันสุดเขตเชียงใหม่แล้วจะออกจะมุ่งสู่เชียงรายแล้วเราก็ เราก็ แล้วก็แบบจะมีร้านกินไหม แล้วก็จอดร้านก๋วยเตี๋ยวก็อะไรก็มันคือมันไม่ใช่แนวของเราไง ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอะไรนั่นเนาะ ร้านนู่นร้านนี่มันไม่ใช่ทางของเราละ แล้วแบบว่าพี่กู้แบบทำใจแล้วว่ากะว่าจะไปถึงนู่นแหละเชียงรายแล้วก็ให้กินละสงสัยจะไม่มีร้านกินละ แล้วในที่สุดเราก็โชคดีมาเจอร้านนี้ ซึ่งเป็นแนวของเราครับ เป็นทั้งร้านกาแฟและเป็นร้านอาหารในตัวสองอย่างสุดยอดแล้วนี่มีทั้งกาแฟมีอาหารมาแล้วด้วยครับ ท่านผู้ชม
ขอบคุณค่ะ
บรรยากาศทั้งบรรยากาศร้านทั้งอาหารทั้งอะไร คือแนวของเราเลยครับ ในที่สุดก็เป็นภารกิจพิชิตร้านกาแฟครับ <laughs> นี่ดูดูความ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 น่าจะทานของเรา
ผัดกะเพราค่ะ ผัดกะเพราไข่ดาวเลยล่ะ <laughs> มีความรู้สึกว่าเฮ้ยโมโหแล้วร้านข้าวแกงข้างทางเนี่ย
อะไรก็จะกินอ่ะ พอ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 มาถึงตรงนี้ก่อนจะถึงที่เห็นรถจอดเยอะๆแล้วเห็นคนเห็นรถจอดเยอะๆอะไรหรือเปล่าร้านอะไรหรือเปล่าแต่ข้างหน้ากลายเป็นตู้ เอ ที เอ็ม มาประมาณสามร้านเราก็นึกว่าเขาจะมากด เอ ที เอ็ม ไง เอ้าบ้านกาแฟ
<laughs> ร้านเลย
เพียบ แล้วพอหันเนี่ยออกมาถ้าไม่ได้อาหารถ้าไม่ได้อาหารก็กินกาแฟก็แล้วหันมาแบบเมนูเขามีอาหารอีกอ่ะสุดยอดสุดยอดจริงๆเลยให้ใจครับ กดไลค์กด love อื
นั่นแหละค่ะบอกตัวเองเวลา
นั่นแหละบอกตัวเอง
เวลาที่
อะไรที่มันพลาดไปอะไรที่มันไม่ได้ดังใจเราทีแรกแต่ในที่สุดเราก็อดทนแล้วเราก็มา มาพบอะไรที่มันมันโชคดีอ่ะเนาะเนาะโชคดี
ก็จะบอกว่าสิ่งนี้คือของขวัญ
ของขวัญ
ได้นะ มันอยู่ที่ความรู้สึกเออมันอยู่ที่ความรู้สึกว่าเราจะคิดว่ามันเป็นของขวัญหรือเปล่า
ขอบคุณเลยขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพ และมันใช่สำหรับเราสำหรับแนวของเราอ่ะร้านกาแฟพวกกินอาหารนั่งรับอาหารด้วย น้องกดหยุด
นี่ค่ะบรรยากาศในร้าน
นี่ครับเราภูมิใจนำเสนอ
อันนี้คือ coffee
อ่า
กับนั้นน่ารักมากก็ยังมีแมว เหนือสุดเขต
อ่า
เราจะบอกว่ามุมด้านนอก นี่มีต้นไม้ด้วยเขาบอกว่า
สุดยอด
ต้นไม้ทุกกระถางขาย
นี่คือ ความโชคดีของเรานี่คือนี่คือของขวัญสำหรับเรา ในการเดินทางในการบันทึกการเดินทางของการเดินทางและ การเดินทางของชีวิต ขอบคุณขอบคุณทุกสรรพสิ่งทุก ทุกทุกเหตุการณ์ทุกปัจจัยทุก ธรรมชาติ ทุกสิ่ง
มันคือความโชคดีค่ะ
มันคือความโชคดีแล้วเราจะเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าคลิปหน้า
บ๊ายบา
บายบายเดี๋ยวเราเก็บภาพนิ่งให้ชมครับ
ยไปแล้ว ยอดเยี่ยม
ไม่จบ <laughs>